ครับสวัสดีครับพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวบรรณ์พ่อพี่น้องอยู่ในตลาดเด้อพี่น้องตลาดช่องจอม มือตลาดนัดพี่น้องมื้อนี้อยากคึกคืนน้อยๆหนึ่งเนาะพี่น้องมันเป็นมือตลาดนัดใกล้ตีโดนตาเนาะพี่น้องเนาะ คนอยากยางอยากหลายของขายหลายพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เป็นข้าวข้าวแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวถุงหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบครับ กล้วยใหญ่ประเภทพี่น้องมึงไงครับกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้องเด้อ อืม ร้านกาแฟพี่น้องร้านประเภทประจำการอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่นี่ อยู่ตลาดช่องจอมถามหาร้านประเภทนี่ใส่พอเลยพี่น้องกาแฟเป็นกาแฟสดกาแฟ มีกล้วยทอดพร้อมพี่น้อง นี่ก็อยากคึกคืนนะเนาะพี่น้องเนาะนี่บ่าวบรรณ์เราแมทออกจากปากพี่น้อง
ของมาซื้อบ่นี่
ซื้อซื้อซื้อพี่น้องซื้อ อืม อืม คนยางพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะพี่น้องปลายเดือนใกล้ถึงมือศาสตร์ครับศาสตร์ศาสตร์บ้านห้องนะครับศาสตร์ ศาสตร์เขมรกระยาศาสตร์พี่น้อง แพ็กไปแล้วกระยาศาสตร์พี่น้อง เป็นกล้วย ของที่ใส่เกี่ยวกับศาสตร์ล่ะครับเพเรามาขายนี่
ที่บ้านน่ะหนูบอกให้เอาลงกองมาตั้งสองลังก็ไม่เอา
ลองกองเมื่อวานพี่เอาไป ของเองเท่าไหร่นี่ก็มีแต่สวพี่น้อง ผู้สูงไว้เนาะมานั่งขาย ปักผูกปีกเองปลูกเองตะไคร่เนาะพี่น้องเนาะ จากยังมาขายพี่น้องเป็นหน่อไม้ก็ซับจากกอมาขายเลย ข้าววัวก็ครัวเองพี่น้อง เป็นเขี้ยเป็นสายบัวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นลานเกี่ยวกับไอ้ ศาสตร์แล้วครับพี่น้อง ตื่นตัวตื่นเต้นนี่กำลังพ่อนี่พี่น้องคนยางหลายมื้อนี้วันเสาร์เนาะพี่น้องปลายเดือนเนาะ พี่น้องต้นเดือนของเดือน เดือนกันยาเนาะพี่น้อง วันที่สิบสอง ครับ ประมาณกลางเดือนกันยาเนี่ยพี่น้อง ส่วนยกมืออยู่คนครับเป็นกล้วยเนาะพี่น้อง กล้วยยี่สิบบาทนี่ หวีใหญ่อยู่พี่น้องยี่สิบบาท หลายกล้วยครับ เบิ่งได้เลยนี่เป็นกล้วย น้ำว้าเนาะพี่น้องห่อข้าวต้ม ใส่สาดนะพี่น้อง เอาเลือกเอาเลยย่ายเลือกเอาเลย นี่ก็ได้เป็น ลำไย ลำไยกลับมาขึ้นเก่าแล้วครับกำลังกินเขาพี่น้องเนาะแซ่บบ่แซ่บบ่ เออนั่นมันเป็นตาแซ่บนะกินพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว กินกับหยังอ่ะ โอ้ลาบงัวส่วนตัวเนาะ ปลาลาดพริกเอาเอาแซ่บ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 
แต่ว่าเธอจะขึ้นนะ
เป็นยังคะ
ขายสมโอหน่อยขายดิบขายดีฮะ
สมโอถุงเท่าไหร่
ถุงละร้อยครับนี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ร้อยห้าสิบพี่น้องตกน้อยสิบห้าบาทนะพี่น้องเนาะ
ใหญ่ครับ
ไงเนื้อสีชมพูอ่องตองเลยพี่น้องอืมไงไง
ใหญ่ อันนี้ร้อยหนึ่งนะครับมาจากสวนเองเจ้าของสวนมาเองนะครับ
แมนบอ
จากสวนสง่านะครับ
ครับครับสวนสง่าอยู่ทางไหนเนาะ
สวนคุณสง่า อยู่ขายคุกขันเหรอครับคุณ
โอ้ร้อยหนึ่ง
ครับ
อืมสวนสง่า
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับไปขายยี่สิบห้ายี่สิบก็กำไรอือซ่าแล้ว
โอ้
ไม่มีขาดไม่มีขาดทุน
สิบห้าบาทตรงนี้ขาดทุนข้าวโพดขายไหนข้าวโพด
ฝั่งละสองบาท ฝั่งละสองบาทจ้ะ
ข้าวโพดฝักละสองบาทพี่น้อง อืม มาเรียกเอาเรียกเอาเรียกเรียกได้เลยพี่น้อง
ขายดีขายดี
มึงเพิ่นเรียกข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะ ส่งโลเท่าไหร่ไอ้ ร้อยยี่สิบเป็นบ่ สดสดเลยพี่น้อง มันกำลังไข่บ่ติดนุ่งเด้งๆ อืมอีหลีดเนาะพี่น้องเนาะอืม ใครสนใจเด้อพี่น้องอยู่ตลาดช่องจอมเด้อ ของเพิ่นสิมีอยู่ซุมือครับพี่น้อง ทุกนัดเป็นบ่มาทุกนัดเป็นบ่ คุณครับมีสองคอกสามคอก โลร้อยยี่พี่น้อง ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ นี่ก็เป็นสมโอ น้องมีเนาะพี่น้องเนาะ น้องมีประจำตลาดช่องจอมเขาเนี่ยมีเขามี สับปะรดหมักนัดเท่านี่แหละ แล้วก็สมโอพี่น้องถุงละร้อยห้าสิบถุงละร้อยสามสิบนี่ ครับถุงหนึ่งเนื้อแดงจึ้งครึ่งพี่น้อง อันนี้หน่วยเท่าไหร่ นี่นะ
เจ้ากินยังบ่
นี่เป็นน้องตายพี่น้อง ทีมงานเขาที่เคยเก็บเห็ดนำกัน
กินบัวลอยได้จ้ะ
อืมบัวลอยรู้จักบัวลอยย่างขายพี่น้อง เป็นตีดีตีพี่น้องตี ตี บัก สีดา บักสีดาจิมจู ถุงก็ถือพี่น้องถุงละสองร้อย ถ้าเป็นล่างนี่ตกโลละสามสิบบาทพี่น้องล่างละหกร้อยนะพี่น้อง ว่างๆแวะมาถ่ายซอยสุดซอยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นข้าวโพดสดๆก็มี อืม
โพดสดหรือกระโพดเหลือง
อืมข้าวโพดสดๆลึกๆ เป็น ผักเนาะพี่น้อง
โอ้ลายสดแน่เยี่ยม คนพนมดินขายพริกนะคะ ใครมาถามนี่เอาที่นี่นะคะ
<laughs> แนะนำพริกแนะนำอยากได้พริกเด้อพี่น้องเด้อ
แนะนำเป็นของสวยๆจากสวน
สวยบักเขียบักแตงพริกเนาะพี่น้องเนาะ
กิโลห้าสิบบาท
บักอื้อถงเท่าไหร่น่ะ
นะบาทซื้อมีเก้าสิบต้องร้อยสี่จ้ะ
บักอื้อมีเก้าสิบก็ร้อยสี่โอ้คือเป็นราคาตัว
สวยๆถุงละร้อยจ้ะจัดไปเลย
แตงถุงละร้อยพี่น้อง
ร้อยสี่อันนั้นเก้าสิบบาทเหลือถุงเดียว
ถุงละร้อยแตง
ถุงละร้อยนะ
ศาสตร์นี่ต้องใส่พี่น้อง มังเล็บเนาะพี่น้องเนาะศาสตร์นี่จำเป็นต้องใส่ แวะมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ตลาดช่องจอมเนาะ ถ่าย ถ่ายถ่ายเนี่ยครับว่ามันจะถ่ายทั้งโค้งทั้งเดียว เบิ่งพี่น้องเวลากิน เวลากินของแม่ค้าบ่มีพี่น้องใส่ใส่ถุงขยะกินพี่น้อง
เดี๋ยวหนูจะ
มา ร้านนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ขายไม่ได้เลยไปซื้อหน่อย
อ่าขายว่าไรเลย
ขายไม่ได้เลย
เอามาหลายเลยสั่นละ
ได้อย่างเดียว
มีทุกอย่างมีพุทราบักท่านเนาะพี่น้องท่านสามรส มันเตียงมา ใช่ครับผม
ขายดีต้องต้องกินในขยะ
กระเทียม <laughs> กระเทียม ปลาร้าเนาะพี่น้องปลาร้าขวดปลาร้าแบบตักเป็นกิโลหอม
ปลามาจากนครสวรรค์
หลายอย่างพี่น้องแวะเข้ามาเด้อ แวะเข้ามาอยู่ กลางกลางตลาดนี่แหละครับพี่น้อง ในตลาดข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ ร้านทรงอยู่แถวนี้ก็เป็นผลไม้ใส่สาขาสองเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหฟอนฟอน <laughs> เดี๋ยวเราวันไปสาขาแรกครับสาขาสองนี่
ร้อยยี่สิบ
บ่ได้ยินเสียง ดังๆเสียงดังบ่อยู่ไปคู่ขันนั่นวะ
ไป
นี่ครับ อยากได้ก็แวะเข้ามาเด้อครับเด้อ ร้าน ทรัพย์เจริญ คือเก่าพี่น้อง ทรัพย์เจริญผล ผลไม้ตามฤดูกาล เป็นลานยอด กล้วย กล้วยเนาะพี่น้องเนาะ
เอาอย่างเดียวดิ
ได้ไปส่งได้เลย
ลูกเอาไปหาเด้อเดี๋ยวบอก เนาะเอาไปหน่อยเนาะ
ฮะ เอาไปเลยก็ได้ ซ้ำลุงว่าท่านไป
โอเคค่ะ
มันจะได้ว่าหกเฮียน
แมน
โอ้คล่องครับ ปาดกล้วยพี่น้อง วิธีปาดกล้วยเนาะพี่น้องเนาะมีดแหลมๆสวกเอาสวกเอาบาดเดียว จวด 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 รถนะ
มันกลางอีกแล้ว
ทางกลางจอดอยู่กลางเลย ทางกลางส่วนส่วนทั้งหลังคนน่ะ พ่อขายบ่ละมือเดียวเนี่ย นี่ล่ะ
อยู่ไหมค่ะพ่อ
เอามาจากตัน
เอามาจากตันตันกลัว
ตันกลัวมือเดียวเนาะ
แม่
ผู้ใดเป็นคนหาอยู่คนพ่อ
พอ มันแรงกับสองตันกลัว
อืมโอ้มืออื่นสองตันกลัวพี่น้อง
แต่ว่ากล้วยมือนี่บ่ค่อยง่ายเด้อลุงเด้อนี่แหละที่ได้ใช่นี่แหละ
เออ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 
แต่ก็งามลูกงามอยู่
กล้วยมาแรงเขานี่ก็สิใส่ง่ายสวนน่ะ
ครับ แนวทางการทำมาหากินเนาะพี่น้องเออผู้ใดบ่มีหม่องซื้อผู้ใดบ่มีหม่องขายก็แวะมาเบิ่งได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ที่ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้คนคึกคักน้อยๆหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คนอยากคึกคักน้อยหนึ่ง ครับเป็นทางในมื้อนี้ก็สวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สวยเติบแล้วสวยเติบแล้ว อืมคนก็ยังยางอยู่ครับพี่น้อง กับข้าวอยากแพงเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวถุงละสองร้อยเจ็ดสิบนี่หน่วยใหญ่พี่น้อง สองร้อยสามสิบผู้ใดมีกับข้าวเลยพี่น้องเอามาส่งร้านนี่เด้อ แวะมาส่งแวะมา ขายตลาดช่องจอมคนใดมาส่งคนก็รับพี่น้องเป็นร้านนกมะพร้าวแห้ง มะพร้าวเฮ็ดขนมครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเป้าบันแน่ ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ